สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็เตรียมความพร้อมนะครับที่จะ ส่งมอบรถนะครับ พี่ชายนะครับเขามาเซอร์ไพรส์นะครับ โดยการที่บอกว่า ว่าเหมือนกับดวงสมพงษ์กันนะครับ ว่ารถมาปะยางแต่กลับได้รถคันใหม่กลับไปใช้งานนะครับ วันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ติดตามได้ในคลิปของนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้กับ Toyota Vigo สี่ ประตูนะครับ กับคันนี้เลยตอนนี้พี่ธนยศกำลังทำอะไรให้ลูกค้าอยู่นะครับ วันนี้จะไปโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำตามขั้นตอนในการโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์ให้ลูกค้าว่าโอนยังไงนะครับ ว่าเริ่มต้นนะครับว่าจะโอนยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เริ่มต้นตั้งแต่ออกจากบ้านไปเอกสารอะไรต่างๆ ก็โอนที่ขนส่งกาฬสินธุ์เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปโอนกรรมสิทธิ์ที่นู่นนะครับ วันนี้จะทำขั้นตอนให้ดูว่าการโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์จะเป็นยังไงครับเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ วันนี้จากเกาหลีใต้นะครับเดินทางมาถึงประเทศไทยนะครับ มาถึงหนึ่งเดือนเองนะครับเพิ่งหนึ่งเดือนเองนะครับ วันนี้ นะครับ ไปชมกันเลยครับเราก็มาถึงรถนะครับ แล้วก็รถเข้ามาถึงนะก็ต้องเข้าที่สถานีตรวจรถด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าเป็นคนขับมานะครับ ผมก็ต้องตรวจที่สำนักงานขนส่งตัวนี้ ผมพาคันนี้มาตรวจนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับอันนี้อยู่คำชะอีนะครับ ส่งคำชะอี เดี๋ยวทีนี้ตรวจรถเสร็จแล้วก็ทำไงต่อขั้นตอนไง เดี๋ยวไปตามกันครับ ก็เราก็จะเอารถเข้ามาตรวจสภาพนะครับ ก็จะเปิดฝากระโปรงแบบนี้แล้วก็ตรวจหมายเลขคัสซีนะครับ นี่คือพี่ชายนะครับ เจ้าของรถนะครับ มาแต่เกาหลีนะครับ มาปะยาง <laughs> แต่กลับได้อีกคันหนึ่งกลับบ้านนะครับ วันนี้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาค่อยมาสัมภาษณ์กันกับพี่เขานะครับ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตตรวจรถแล้วก็โอนหมายเลขคัสซีเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับอ๋อสวัสดีครับแล้วก็สวัสดีพี่ชายนะครับ วันนี้นะครับก็จ่ายเงินเรียบร้อยนะครับ เงินเก็บแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ผมพาทำตามขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่ออกจากบ้านมาแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์รถนะครับ เข้าตรวจที่สภาพที่ขนส่งกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็เรียบร้อย ตอนนี้ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับเซอร์ไพรส์คืออะไรไปปะยางนะครับ ลูกค้าดูเอ่อเคยดูใน YouTube มานะครับ ในช่องทางของนิพนธ์ออโต้คาร์สโลแกนว่า
ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
นี่แหละครับ ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้วนะครับ มาหอดยางเบิงรถสองสามรอบเอาเลยครับว่าแต่สนใจยังเอารถไปปะยางได้รถไม่กลับบ้านครับเนี่ย <laughs> ขี่คันไปกลับเลยครับคันเก่าลูกค้านะครับ เอาไป turn นะครับอยู่ที่บ้านเลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แบบรวดเร็วเลยทำอะไรก็แบบจวดจ้าดนะครับโดยง่ายภาษาบ้านเฮาคือจวดเลยครับ เรียบร้อยหมดทุกอย่าง เป็นยังไงพี่ถูกใจวะ
ถูกใจครับ ราคาก็เป็นกันเองครับ
ราคาเป็นกันเอง
ครับผม
เนี่ยครับ แล้วก็โอนกันมาเสร็จยังไม่เสร็จ
ยังครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอาเล่มที่บ้านนะครับ
โอเคครับ
ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับกล้องเองก็ได้นะครับ นะ วันนี้นะครับอ่าพี่นะครับที่ดูช่องทางใน YouTube เนี่ย ดูตั้งแต่อยู่ที่ประเทศอะไร
เกาหลีครับ
เกาหลี ดูมาประมาณกี่ปีพี่ดูไปเรื่อยๆเนี่ย
เยอะครับอะไรนะนะแบบไม่เกือบปีสองปีแล้วครับ
ปีสองปีแต่ว่าไม่มีโอกาสว่าจะซื้อสักทีหรอก
ครับ กลับมาถึงก็มาดูครับ
แต่ กลับมาถึงมาดู
ครับแล้วก็เอาเลยครับ มาดูแล้วก็ถูกใจครับ
เอาเลย นี่แหละคือคู่ครองที่แท้จริงนะครับ คันนี้นะครับ ผมยังไม่ได้รีวิวนะครับ ก็เป็น Toyota Vigo สี่ ประตูราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมแล้วก็สีเดิมๆนะ ฝั่งนั้นในสีเดิมหมดเลย ฝั่งทางด้านขวามีทำสีมาบ้าง เล็กน้อย รถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับ เครื่องดี แอร์เย็น ถามดูได้ขับมาเป็นยังไง
นิ่มครับ สุดยอด
สุดยอด <laughs> อ่ะอยากให้พี่ฝากให้หน่อยสำหรับคนที่ยังไม่ได้รถอยู่ใกล้บ้านไปดูที่สารคามเราเนี่ย
ครับ ที่
นิพนธ์
นิพนธ์มอเตอร์คาร์ครับ เป็นกันเองครับดีครับ รถ
ง่ายๆนะพี่
ครับ รถสวย
แล้วสวย
ครับ
มอบเสื้อไปแล้วสภาพเป็นไง
สภาพดีครับ ดีครับ
เนี่ย ฝากทางร้านให้หน่อยอ่ะฝากเลย
ครับ มีอะไรก็เข้ามาหามาดูได้ครับผม เป็นกันเองมากครับ
<laughs> ดูในช่องทาง YouTube ก็ได้เพจก็ได้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณพี่นะครับขอบคุณมากนะวันนี้มือกล้องจำเป็นคือพี่สาวนะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะคะขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะเนี่ยนะครับอยากพี่นะครับ คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพี่เขาจะเดินทางกลับก่อนเดี๋ยวผมเข้าไปที่ขนส่งก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะดำเนินการให้เสร็จเรียบร้อยนะครับนั่นคือวันพรุ่งนี้แล้วก็มอบเล่มทะเบียนให้ ใครจะซื้อหวยนะครับ อีกสองวันนะครับเจ็ดสองสองสามนะครับนะครับนะครับ พี่เดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ ปลอดภัยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ นะครับ เจอกันคลิปหน้าไปส่งรถกันที่ไหนนะครับ วันนี้นะครับ เดินทางสู่สวัสดิภาพครับ
ครับผม